สวัสดีครับ วันนี้ได้กฐินยืนมาเพิ่มอีก2เหรียญนะครับกฐินยืนปี2559ครับออกวัดตะโกนะครับ มากี่เหรียญก็หมดนะครับลูกค้ามาเหมาไปหมดนะครับ วิธีดูเหมือนเดิมนะครับ จำหน้าตาให้แม่นๆครับเส้นหน้าผากคมๆลูกตาคมๆ นี่ครับ หน้าตาคมๆเส้นหน้าผากรอยหยักของเส้นหน้าผากคมๆนะครับ ไก่คมชัดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ครับเส้นหน้าผากคมๆองค์นี้จะ สวยน้อยกว่าองค์เมื่อกี้นิดนึง นะครับ เดี๋ยวเริ่มจะเอาด้านหลังก่อนนี่ตรงองค์นี้ผิวสวยยังสวยมากอยู่เลย เป็นตรงนี้เป็นโคดอะนะครับ โคดอะทั้งสองเหรียญเลย กฐินพระราชทานนะครับหลวงพ่อรวยปสาธิโกนะครับวัดออกวัดตะโกนะครับ จังหวัดอยุธยาครับ สร้างปี2559นะครับแท้ทันหลวงพ่อนะครับ โคตรอะ ที่ดูเหมือนเดิมนะครับดูตัวตัดนะครับแต่ดูตัวตัดฝั่งขวามือองค์พระนะครับช่วงบนนะครับจะมี นี่ครับจะมีอยู่ 3-4 เขี้ยวตรงนี้นะครับ นี่ครับเหมือนกันเลย 3-4 เขี้ยวเหมือนกันเลยมือจะสั่นหน่อยครับ สั่นเป็นปกตินะครับสั่นตั้งแต่เด็กแล้วครับ เราไม่กินบุหรี่ นี่ครับ เห็นไหมเขี้ยวเหมือนกันเลย ตัวตัดครับตัด 80% ฉีก 20% นะครับทั่วขอบข้างนี้นะครับ ด้านขวามือของพระนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ฝั่ง ซ้ายมือของพระนะครับ ข้างบนนั่นก็เขี้ยวก็เหมือนกันนะครับ ลองเหมือนกันร่องหนึ่งเลย ตัด 80% นะครับ ฉีก 20% ทั่วขอบเลยนะครับ ตัด 80 ฉีก 20 ดูขอบบนนะครับ ขอบบนหูเหรียญ เหมือนกันนะครับ ขอบล่าง อันนี้กินเยอะกว่าหน่อย แต่ขอบข้างเหมือนกันนะครับ ถ้าแบบยังจำใบหน้าไม่ค่อยแม่นก็จำพวกตัวตัดเขี้ยวตัวตัดให้ได้นะครับ แคปไว้ดูได้นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า